วันนี้ครัวชายคา เราจะทำเมนู หมูคั่วเกลือนะครับ หมูคั่วเกลือ นี่ก็เป็นหมูที่เราซื้อมาจาก ตลาดเช้าไชยานะครับ ก็ต้องตื่นเช้าๆหน่อยนะครับ ประมาณตีสี่ตีห้าแล้วก็ไปซื้อมา ก็น้ำหนักก็ประมาณ กิโลกว่าๆนะครับ2ชิ้นนี้ ในราคาก็ประมาณไม่ประมาณแล้วครับ180 บาทครับ ประมาณกิโลครึ่งนะ น้ำหนักประมาณกิโลครึ่ง2ชิ้น เป็น เขาเรียกว่าเนื้อบ่าหน้านะครับ ซึ่งเป็น ส่วนที่มีความนุ่มนะครับ ผมจะเอามาคั่วเกลือในวันนี้นะครับ เนี่ยครับ เมื่อตะกี้ครูออนได้ทำการล้างแล้วเรียบร้อยนะครับ การซื้อหมูตลาดเช้านี่มันมีข้อดีก็คือว่า เราจะได้หมูที่มีความสดใหม่นะครับ หลังจากที่เราได้ หั่น เนื้อหมูเป็นชิ้นๆแล้วเนี่ยเราก็คลุกเกลือครับ เอาเกลือมาคลุกแล้วใช้เกลือเม็ดนี่แหละ ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็เอาหมูใส่ในกระทะเลยนะครับ ตอนนี้ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้เกลือละลายได้ดีขึ้นนะครับ เมื่อ น้ำเดือดนะ เราก็ทำการคั่วไปคั่วมา สักหน่อยนะครับ ได้ยินเสียง ของความสำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำก็แห้งหมดแล้วนะครับ แต่เราก็ต้องคั่วต่อไปนะครับ คั่วต่อไปจน น้ำมันออกมาจากเนื้อหมูนะครับ หลังจากเราคั่วไปคั่วมาจน หมูแตกมันแล้วก็มีสีน้ำตาลน้อย เล็กน้อยแบบนี้นะครับ นี่ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ใช้ได้แล้วทีนี้ นี่ครับ เนี่ยใช้ได้แล้วครับแบบนี้ นะครับ หลังจากที่เราคั่วจนสุกได้ที่แบบนี้แล้วเนี่ย เราก็เอามาตักไว้ใส่ในหม้อนะครับ นี่ครับ ตักใส่หม้อไปเลย นี่ครับ ทั้งน้ำมันทั้งหมูนี่แหละครับ เก็บไว้กินได้หลายวันนะครับ กินกับข้าวเหมือดแกงส้มอะไรมั่งเนี่ย มันจะอร่อยมากๆเลยนะครับ และน้ำมันในหม้อเนี่ยเราสามารถตัก เอามาทอดไข่ก็ได้ทอดอะไรก็ได้ เอามาผัดก็ได้นะครับ น้ำมันหมูเนี่ย นะครับ เราจะเก็บโกดังไว้ในหม้อแบบนี้นะครับ นี่ครับหมูคั่วเกลือสูตรโบราณนะครับ สมัยก่อนไม่มีตู้เย็นนะครับ วิธีถนอมหมู ก็เก็บแบบนี้นะครับ โดยการคั่วเกลือและเก็บไว้ในหม้อ เอาละครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปนี้ก็พร้อมรับประทานแล้วนะครับ